อาจารย์รูปต่อไปลูกเพราะพวกเราเพิ่งปิดเทอมมานะเพิ่งเปิดเทอมมาตอนนี้นี่ก็ประมาณก็ถือว่าเปิดได้เดือน2 เดือนแล้วนะตอนนี้ต้องเริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้วพระอาจารย์รูปต่อไปครับลักษณะที่โดดเด่นลูก ไม่มีลูก พระอาจารย์รูปนี้เป็นนักโต้วาทีชนะมาแล้วประมาณ20แชมป์โต้กับคนเป็นใบ้ลูก เป็นแชมป์ว่ายน้ำ17สมัยแข่งกับเด็กอนุบาลรู้ไหมครับ ผลงานที่ผ่านสื่อโอ้เยอะแยะมากมายลูกแสดงหนังมาแล้ว4เรื่องเรื่องแรกเรื่องคนหรือนี่ เรื่องที่2เรื่องนี่หรือคน เรื่องที่3เป็นภาพยนตร์รักโรแมนติกเร้าใจแสดงคู่กับพอลล่าเทเลอร์เรื่องพบรักบนรถปอเต็กตึงนะครับ แต่ล่าสุดนี่เป็นหนังแอคชั่นโลกเรื่องจอมโจรล้างจานนะครับ กลอนประจำตัวท่านครับพระอาจารย์รูปนี้มองให้ดีซิเข้าท่าลองมองหน้าแล้วทายซิว่าใครเอ่ยตูนบอดี้สแลมอย่ามาเทียบหรือเปรียบเลย ไม่อยากเอ่ยหรือเฉลยลองติดตามดูนิมนต์พระอาจารย์ชัยรัตน์สิริปัญโย1 2 3สาธุให้ท่านด้วยครับ รูปนี้มีเพลงประจำตัวลูกทุกครั้งที่ท่านท้อแท้ใจนี่ ชีวิตที่โดนทำลายแต่ที่สุดมันจะไม่ถูกทำลายรู้ว่านี่หัวใจสลาย ท่านชอบฟังบทเพลงนี้แล้วมันจะให้กำลังใจญาติโยมที่ดูรายการอยู่ใครท้อแท้ใจ
งานศพที่ใด เป็นได้แค่แขกรับเชิญ
มีกำลังใจตรงไหนเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะมาเน้นเรื่องการพูดด้วยนะทำกิจกรรมแล้วเน้นเรื่องการพูดด้วย นิมนต์ครับอาจารย์ มารยาทไทยอันดับแรกเห็นชัดเจนลูกเจอกันต้องไหว้ก่อน เป็นวัฒนธรรมที่ดีงามทุกครั้งที่เจอกัน เราเจอคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องไหว้ใช่ไหมครับ พอแล้ว
ขอสวัสดีนักเรียนที่มี ศีลธรรม นักเรียนชายนักเรียนหญิงที่มีศีลธรรม และก็ขอสวัสดีนักเรียนที่ไม่มีอะไรจะทำ นะ ช่วงนี้นะเป็นช่วงที่เราจะต้องฝึกนะในมารยาทในการพูดไหนลองพนมมือขึ้น1 2 3โอ้พนมมือขึ้น โอ้สุดยอดมากนะทีนี้นะลดมือลงวางไว้ที่เข่าลดมือลงวางไว้ที่เข่าทั้งหมดสะอาด นะตีเข่ายืดตัวให้ ตรงว่าตามพระอาจารย์ยืดตัวให้ มองมาข้าง ดูที่พระอา เอ๊ะโรงเรียนนี้ฉลาดไปโรงเรียนที่แล้วมองมาข้างหน้าดูที่พระอาเจียน โอ้โรงเรียนนี้ฉลาดมากเลยเอาละนะต่อไปพระอาจารย์จะพาว่านะเสน่ห์ของเด็กไทยมี5อ่อนนะว่าตามพระอาจารย์เสน่ห์ของเด็กไทยมี5อ่อน1หัวอ่อน2 ปากอ่อน 3มืออ่อน 4หลังอ่อน 5เข่าอ่อน 6ปัญญาอ่อน อ๋อมันเลยไปนิดหนึ่งเอามี5แค่นั้นนะต่อไปผมจะพูดเฉพาะชื่อเท่านั้นเอาปากอ่อน หลังอ่อน หัวอ่อนเข่าอ่อนปากอ่อนหลังอ่อนหัวอ่อนเข่าอ่อนนะพระอาจารย์ปากอ่อน หลังอ่อนเข่าอ่อนปัญญาอ่อน อันนี้ไม่มีนะครับเอาละอยากมีเสน่ห์ไหมพระอาจารย์ได้บอกว่าเสน่ห์ของเด็กไทยมี5อ่อนหัวอ่อนเป็นคนยังไงลูกยืดตัวตรงมองมาข้างหน้าหาพระอาจารย์หัวอ่อนเป็นคนยังไง นะว่านอนสอนง่ายปากอ่อนเป็นคนยังไงลูก นะพูดจาไพเราะอ่อนหวานเป็นสิ่งที่ดี นะมืออ่อนเป็นยังไง นะไหว้รู้จักไหว้เจอใครก็ไหว้เจอคุณพ่อเจอคุณพ่อก็ไหว้เจอคุณแม่ก็ เจอคุณยายก็ เจอคุณป้าก็ เจอคุณหมาก็ โอ้นี่เจอคุณหมาไม่ต้องไหว้นะให้มีสติด้วยนะ ต่อไปหลังอ่อนเป็นยังไงหลังอ่อนลูก โอ้หลังอ่อนนะรู้จักก้มหลังเวลาเดินผ่านผู้ใหญ่นะอ่อนน้อมถ่อมตนนะอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็สุดท้ายเข่าอ่อนนะรู้จักนั่งกราบพระเดินเข่านี่ให้รู้จักนะ ลูกที่ดีเป็นยังไงลูกที่ดีลูกศิษย์ที่ดีเป็นพลเมืองที่ดีเนี่ยลูกที่ดีมีลูกศิษย์ที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีแล้วก็เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีเนี่ย ทั้งสองอย่างนี้จะเป็นเสน่ห์เสริมให้เราน่ารักนะไหนลองไหว้พระอาจารย์พร้อมกันสิ หนึ่งเอาประนมมือขึ้นนะไหว้พร้อมกันหนึ่งสองสามไหว้ปึ๊บลงมานั่นเห็นไหมสวยนะเห็นไหมน่ารักเลยพอไหว้ปุ๊บน่ารักเลยเอาประนมมือขึ้นอีกครั้งหนึ่งจะได้พบกับพระอาจารย์รูปต่อไปนะสาธุดังๆให้กับพระอาจารย์รูปต่อไปหนึ่งสองสาม